สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพนะคะ นี่คือเป็นกล้วยสดๆนะคะ จากต้นนะ ถามว่าป้าแมวมาถ่ายทำทำไมป้าแมวจะแนะนำนะคะ นี่ FC ดูนะคะ นี่คือยางกล้วยนะคะ ยางกล้วย ยางกล้วยนี่มีประโยชน์นะคะ FC นี่นะคะ แต้มที่ยางกล้วยนะคะแม่แมวแนะนำนะใครเป็นงูสวัสด์ใครเป็นเริมนะคะ เอายางกล้วยเนี่ยนะคะ นี่เลย หรือว่าจะถากแล้วมันมียางกล้วยนะคะแล้วมียางกล้วยเนาะนี่สมมติว่าเป็นผิวหนังเรานะคะ นี่สมมติว่าเป็นผิวหนังเรานะแล้วก็ยางกล้วยนะคะ ไปทาตรงที่เราเป็นเริมเป็นงูสวัสด์นะคะ จะยุบทันทีเลยนะคะ จะหายเป็นฝีแบบน้ำที่มันเป็นเหลืองๆขึ้นออกจากหน้าเราอะนะนี่นะคะ จะขึ้นออกจากหน้าเรานะคะ FC ลองไปทำดูนะคะ ลองไปทำดูเอายางกล้วย ยางกล้วยนะคะ ยางกล้วย เน้นยางกล้วยนะ ยางกล้วยนะคะ นี่นะที่เป็นยางกล้วยออกมาใสๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เอา หรือจะตัดแบบนี้ตัดออกไปเลย แล้วยางเขาจะออกมา เราเอาไปทาที่เราเป็นเริมเป็นฝีนะคะ เป็นงูสวัสด์นะคะ เป็นงูสวัสด์เอาไปทาตรงที่เราเป็นเลย จะเป็นตุ่มน้ำใสน้ำพองอ่ะ FC เอาไปทาเลยนะคะ มันจะหายค่ะ ยุบทันทีค่ะ บางท่านไปหาหมอแล้วยังไม่เบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นวิธีที่แก้ไขทางโบราณโบราณมานะคะ ไม่เชื่อลองดูนะคะ อย่าไปลบหลู่แบบนี้นะคะป้าแมวก็นำสิ่งดีๆมาบอกจ้ะ บางท่านก็ไม่รู้จะไปหายา บางท่านก็พ่นบ้างอะไรบ้างก็ลองเอาที่ป้าแมวบอกเนี่ยนะคะ ลองไปทำดูนะ มันก็เอามีดนะคะเฉือนลงไปเลยนะคะ เฉือนลงไปที่กล้วยสดๆแล้วมันจะมีน้ำยางออกมานะคะ FC จะเฉือนเป็นแว่นๆก็ได้นะคะเนาะมันจะมีน้ำยางกล้วยออกมา FC ลองเอาไปทำไปทาดูและแนะนำต่อๆไปนะคะ บอกต่อๆกันไปนะ อันนี้เป็นยาโบราณนะคะ เป็นยาผีบอกต่อกันมานะคะ FC ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ